I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ศูนย์จำหน่าย soundbar และ home theater เพชรเอ็ดผู้จำหน่ายเครื่องเสียงคุณภาพสูง แต่ราคาถูก มีให้เลือกหลายรุ่น นักดูหนังฟังเพลง เล่นเกมไม่ควรพลาด สินค้าทุกชิ้นราคาย่อมเยา พร้อมรับประกันคุณภาพ มีให้เลือกทั้งลำโพง ห้าจุดหนึ่ง และ สามจุดหนึ่ง หรือจะเป็น soundbar ทุกรุ่นเน้นให้เสียงเบสหนัก แน่นทรงพลัง กลางแหลมใสไพเราะ ซื้อผ่าน Lazada Shopee สะดวกปลอดภัย มั่นใจได้ของชัวร์เข้าไปเลือกซื้อกันได้ตามลิงก์ที่แปะอยู่ด้านล่างนี้นะครับ ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับ วันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ลิเวอร์พูลสนใจที่จะคว้าตัวเจาเฟลิกซ์เข้าสู่ทีมแบบถาวรที่ราคา แปดสิบ ล้านปอนด์แต่ลิเวอร์พูลเอโคปฏิเสธทันควันว่าไม่จริงและเป็นไปไม่ได้ สโมสรลิเวอร์พูลกับตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายทีมของเจาเฟลิกซ์กองหน้าทีมชาติโปรตุเกสและของสโมสรอัลกอมาดริดอีกครั้งหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับเมื่อหลายวันก่อนลิเวอร์พูลเคยตกเป็นข่าวว่าสนใจที่จะยืมตัวดาวเตะรายนี้มาใช้งานระยะเวลา หก เดือน หลังจากที่นักเตะรายนี้ไม่มีพื้นที่ว่างในการลงสนามจากการมาถึงของอองตวงกริสมันสตาร์กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสที่เข้ามายืนจับคู่กับหลุยส์ซัวเรสอดีตคู่ซี้ที่บาร์เซโลนาที่กำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับต้นสังกัดราหมีณเวลานี้โดยตามรายงานล่าสุดจากลิเวอร์พูลเอโคโดยอ้างอิงเนื้อหาข่าวมาจากเฟจเจส สื่อสัญชาติสเปนระบุว่าข่าวการเชื่อมโยงระหว่างลิเวอร์พูลกับเจ้าเฟลิกซ์นั้นถือเป็นเรื่องที่จริงและลิเวอร์พูลกำลังมีแผนที่จะขอยืมตัวนักเตะรายนี้มาใช้งานจนจบฤดูกาลนี้และตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังมีความคิดที่จะยื่นจำนวนเงิน แปดสิบ ล้านยูโรหรือ หกสิบแปด ล้านปอนด์สำหรับเป็นค่าตัวในการย้ายทีมและอาจจะยื่นเงินจำนวนดังกล่าวนี้กับทางอัลกอมาดริดพิจารณาในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้เพื่อคว้าตัวเจ้าเฟลิกซ์เข้าสู่ทีมแบบถาวรทางด้านลิเวอร์พูลเอโก้ก็ได้ออกมาแสดงความเห็นเกี่ยวกับข่าวนี้พร้อมกับทั้งปฏิเสธในทันทีว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากหรือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ทางแอตเลติโกมาดริดจะยอมขายนักเตะที่พวกเขาต้องทุ่มเงินมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปอนด์และมาขายให้กับลิเวอร์พูลในราคาที่ถูกลงครึ่งหนึ่งซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะยอมขาดทุนขนาดนั้นอีกทั้งในตอนนี้เจ้าฟิลิกยังเหลือสัญญาระยะยาวกับตาหมีแอตเลติโกมาดริดจนถึงปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งนั่นแน่นอนว่าพวกเขาไม่มีปัญหาที่หนักใจอะไรเลยกับการที่ต้องรีบปล่อยตัวนักเตะรายนี้ออกจากทีมแบบลดราคามหาศาลแต่อย่างไรและแม้ว่าตอนตอนนี้นะครับนักเตะกำลังประสบปัญหาเรื่องฟอร์มการเล่นและไม่มีที่ว่างในสโมสรแต่ถึงอย่างนั้นเจ้าฟิลิกก็ยังได้รับการยกย่องว่าเป็นนักเตะชั้นยอดอยู่ดีดังนั้นหากเขากลับมามีความมั่นใจอีกครั้งก็เชื่อได้ว่าจะมีค่าตัวที่มหาศาลจนแทบไม่มีทีมไหนกล้าทุ่มซื้อตัวเขาแบบร่วมทีมอย่างแน่นอน โดยทางลิเวอร์พูลเอโกยังกล่าวต่อไปว่าแม้โอกาสการซื้อตัวมาร่วมทีมแบบถาวรของลิเวอร์พูลจะไม่มีหวังตามที่สื่อสเปนกล่าวอ้างแต่ลิเวอร์พูลก็ยังคงมีหวังในการยืมตัวนักเตะรายนี้เข้ามาร่วมทีมจนถึงช่วงจบฤดูกาลนี้เพราะนับตั้งแต่ที่ทางเชอรันชากิริย้ายออกไปค้าแข่งกับโอลิมปิกลียงและนักเตะแนวรุกอย่างดิวอโอริกิและทาคุมิมินามิโนะยังไม่สามารถช่วยเหลืออะไรทีมได้มากนักและตอนนี้มีแค่ดิโก้โจต้าเพียงคนเดียวเท่านั้นที่เป็นกองหน้าที่ไว้ใจได้อยู่ภายในทีมดังนั้นลิเวอร์พูลจึงจำเป็นจะต้องมองหากองหน้ารายใหม่ที่ไว้ใจได้เข้ามาเสริมทัพอีกอย่างน้อยหนึ่งตำแหน่งและชื่อของจาวฟลิกที่ไม่มีตำแหน่งตัวจริงภายในทีมแองโกมาเรตในตอนนี้คือนักเตะที่ตรงตามสเปคของลิเวอร์พูลและมีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันที่ลิเวอร์พูลจะติดต่อขอยืมตัวนักเตะรายนี้ไปที่แอตเลติโกมาดริดในช่วงตลาดเดือนมกราคมที่จะถึงนี้นะฮะ ลิเวอร์พูลตั้งราคาขายอเล็กอ็อกเล็กแชมเบอร์เลนที่ราคา สามสิบห้า ล้านปอนด์หลังอาร์เซนอลกำลังให้ความสนใจดูเหมือนว่าข่าวการเชื่อมโยงการย้ายคืนสู่ถิ่นเก่าของอเล็กอ็อกเล็กแชมเบอร์เลนนั้นกำลังเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับและไม่ใช่ข่าวลือตามที่ออกมาก่อนหน้านี้อีกต่อไปแล้วนั่นเพราะหลังจากที่อาร์เซนอลกำลังให้ความสนใจในตัวของมิดฟิลด์ช่างเชื่อมรายนี้ล่าสุดสโมสรลิเวอร์พูลก็มีปฏิกิริยาในเรื่องนี้ออกมาในทันทีว่าณตอนนี้ลิเวอร์พูลพร้อมที่จะปล่อยตัวอเล็กอ็อกเล็กแชมเบอร์เลนออกจากทีมด้วยเช่นเดียวกันถ้าหากมีสโมสรไหนยอมจ่ายค่าตัวจำนวน สามสิบห้า ล้านปอนด์ให้กับพวกเขาในดีลนี้ โดยรายงานนี้ก็มาจาก The Express ระบุว่าลิเวอร์พูลกำลังมีความกระตือรือร้นเป็นอย่างมากที่จะปล่อยตัวอเล็กอ็อกเล็กแชมเบอร์เลนอดีตกองกลางทีมชาติอังกฤษรายนี้ออกจากทีมไปในทันทีในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้โดยทางอาร์เซนอลคือสโมสรล่าสุดที่ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะรายนี้และทีมของมิเกลอาร์เตต้าก็แสดงความพร้อมที่จะขอยืมตัวอเล็กอ็อกเล็กแชมเบอร์เลนก่อนไปใช้งานระยะเวลา หก เดือนจนถึงช่วงจบฤดูกาลนี้และจะมีการพิจารณาซื้อตัวมาร่วมทีมแบบถาวรภายหลังอีกทีนะครับโดยอเล็กอ็อกเล็กแชมเบอร์เลนนะครับถือเป็นนักเตะดาวรุ่งที่เป็นประกายมากที่สุดคนหนึ่งของสโมสรอาร์เซนอลในยุคที่อาร์เซนเวนเกอร์คุมทัพหลังจากที่ตัวเขาย้ายมาจากสโมสรเซาท์แฮมป์ตันเข้าสู่ถิ่นเอมิเรตสเตเดียมในปี สองพันสิบเอ็ด และโชว์ฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมจนติดทีมชาติอังกฤษได้แบบสบายๆจนในตอนนั้นนะครับกองกลางรายนี้ก็ถือว่าเป็นนักเตะที่เป็นตัวความหวังของทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลในเวลานั้นเลยทีเดียวแต่หลังจากนั้นอีก สี่ ปีต่อมาเขาก็เลือกหันหลังให้กับเดอะกันเนอร์ด้วยการไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมและเลือกย้ายซบลิเวอร์พูลจนทำให้แฟนบอลอาร์เซนอลในเวลานั้นต่างผิดหวังในการกระทำและทิ้งทีมไปแบบนี้ถึงแม้ว่าเรื่องราวที่ผ่านมานั้นจะเป็นแบบนั้นแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าอเล็กอ็อกเล็กแชมเบอร์เลนและมิเกลอาร์เตต้านั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเป็นอย่างมากเพราะเคยร่วมงานกันมาก่อนก่อนที่อเล็กอ็อกเล็กแชมเบอร์เลนจะตัดสินใจย้ายซบลิเวอร์พูลและดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลเองก็ไม่มีความคิดที่จะฉุดรั้งนักเตะรายนี้ให้อยู่กับทีมต่อไป แต่อย่างใดนั่นเพราะทางเจอร์เก้นคล็อปมีนักเตะที่สามารถแทนที่อเล็กออกเกรกเชมเบอร์เลนได้แบบสบายๆอยู่แล้วในเวลานี้นั่นก็คือเคอร์ติสโจนและฮาวิเอเลียตและการที่ลิเวอร์พูลจะยอมปล่อยตัวอเล็กออกเกรกเชมเบอร์เลนออกจากทีมไปนั้นแน่นอนว่าจะต้องเป็นราคาที่เหมาะสมและเงินจำนวน สามสิบห้า ล้านปอนด์นั้นคือจำนวนเงินค่าตัวที่ทางลิเวอร์พูลตั้งเอาไว้ในเวลานี้และลิเวอร์พูลก็พร้อมที่จะขายนักเตะรายนี้ให้กับทางอาร์เซนอลในทันทีถ้ามีข้อเสนอที่จริงจังยื่นเข้ามาที่สโมสรนะครับที่มา The Express เอียนรัชคอนเฟิร์มลิเวอร์พูลชุดปัจจุบันแข็งแกร่งกว่าตอนที่คว้าแชมป์ลีกเมื่อปี สองพันยี่สิบ เอียนรัชนะครับตำนานดาวยิงระดับตำนานของลิเวอร์พูลยืนยันว่าฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ที่กำลังชิงชัยกันอยู่นี้นั้นนะครับทีมทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลมีความแข็งแกร่งเหนือกว่าฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ที่พวกเขาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษหลายเท่าอย่างแท้จริงผมคิดว่าฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลออกสตาร์ทได้อย่างค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยล่ะครับโดยเฉพาะเมื่อเปรียบเทียบกับเมื่อปีก่อนซึ่งเราก็ตกอยู่ในสถานการณ์วิกฤตจนยากที่จะรับมือไหวเพชฌฆาตหน้าติดหนวดเก่ากับลิเวอร์พูลอีโค และในขณะที่กูรูหลายท่านตัดชื่อลิเวอร์พูลออกจากวงโคจรลุ้นแชมป์ตั้งแต่ช่วงก่อนเปิดฤดูกาลผมก็ยังเชื่อมั่นว่าทีมเราจะยังเป็นหนึ่งตัวเต็งเหมือนเดิมและยิ่งเห็นฟอร์มปัจจุบันแล้วยิ่งรู้สึกว่าดีกว่าเมื่อปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษซะอีกนะครับ สิ่งสำคัญก็คือพวกเราต้องไม่โชคร้ายจนเกินไปกับนักเตะที่บาดเจ็บล้นทีมเหมือนปีก่อนการได้เวอร์กิล ฟานไดค์กลับมาคุมแนวรับและมีอลิสันเบเกอร์เฝ้าเสาอยู่นั้นช่วยเสริมสร้างความมั่นใจให้กับเพื่อนตำแหน่งอื่นๆอย่างมากมายมหาศาลขณะเดียวกันแนวรุกของลิเวอร์พูลตอนนี้ก็ยกระดับกลายเป็นสี่ประสานในแดนหน้าไปแล้วซึ่งนี่คืออีกจุดหนึ่งที่ทำให้ผมกล้าพูดว่าเราแข็งแกร่งกว่าปีก่อนๆชัดเจนเพราะขนาดมีแค่สามประสานยังยิงและแอสซิสต์กันกระจายขนาดนี้ทีนี้พอมีดิโก้โจต้าเข้ามาเพิ่มอีกมันก็ทำให้ความโหดเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัวเลยทีเดียว นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ สิบสาม ตุลาคมนะครับขอเชิญแฟนๆนะครับเป็นส่วนหนึ่งรับข่าวสารและเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่พวกท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับก็กดกระดิ่งและกด subscribe เพื่อแจ้งเตือนในการรับข่าวสารในคลิปต่อๆไปนะครับเรามาร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ